ทำโครงเลยครับแล้วอันดับแรกต้องหักไม้นะครับ อันหนึ่งลูกจะใช้อยู่6วง วงในสุดจะใช้อยู่2วง วงในรอบกลาง2วง แล้วก็วงรอบนอก2วงรวมเป็น6วงนะครับ จะหัก วงรอบในสุดก่อน อันดับแรก จะหักประมาณ5เซน เพื่อเอาไว้สำหรับเย็บต่อให้เขาเป็นรูปวงแบบนี้นะครับ แล้วข้อที่1 7เซน วงรอบในนี้จะยาว7เซนทั้งวงนะครับอยู่ที่8ข้อ 2 3 4 5 6 7 8นะครับเหลือเศษนิดหน่อยหักทิ้งนะครับ เพราะว่าไม้เราตัดมาเผื่อ อันนี้ก็เอามาต่อกันนะครับต่อ ข้อต่อนี้จะเป็นข้อที่8นะครับกับ หัว ไม้ที่เราหักเผื่อไว้ที่เป็นข้อต่อนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ เป็นรอบวง อันนี้วงในสุดนะครับ ต่อไปวงรอบ กลางนะครับ รอบกลางก็เช่นเดียวกันนะครับหักส่วนหัวประมาณ5เซน เอาไว้เพื่อสำหรับเย็บต่อ ให้เป็นรูปวงกลมแบบนี้นะครับ ข้อที่1ของวงรอบกลาง จะยาว7เซนนะครับ1ข้อที่2จะยาวอยู่8เซน2นะครับ ข้อที่3ข้อที่4ข้อที่5นี่จะยาวอยู่ที่7เซนนะครับ3 4 5และข้อที่6จะขึ้นมาที่8เซน6ข้อที่7และข้อที่8จะยาวอยู่ที่7เซนนะครับ7 8ครับ อันนี้เราจะทำเพื่อ ข้อต่อนะครับต่อนี้จะอยู่ตรงข้อที่8นะครับ เย็บนะครับ ก็เป็นลักษณะนี้ครับ เช่นเดียวกัน วงรอบนอกสุด จะใช้ขนาดเท่ากับวงรอบกลางนะครับก็คือ7เซน8เซน7 7 7 8แล้วก็7 7นะครับดูนะครับ หักหัว ไว้เพื่อสำหรับต่อประมาณ5เซนนะครับ ข้อที่1 7เซน ข้อที่2 8เซนข้อที่3 7เซนข้อที่4 7เซนข้อที่5 7เซนข้อที่6มาที่8เซนข้อที่7 7เซนข้อที่8 7เซนนะครับ ครับได้ลักษณะนี้ครับ
ก็จะได้เป็น6วง
6 วงครับ วงรอบในสุด ความยาวเท่ากันหมด7เซน7เซน2วงครับ วงรอบกลาง2วง ข้อที่1ข้อที่1 7เซนข้อที่2 8เซนข้อที่3ข้อที่4ข้อที่5 7เซน ข้อที่6 8เซนข้อที่7ข้อที่8 7เซน ครับ4วง วงรอบกลางและรอบนอกจะใช้เท่ากันครับ ต่อไปจะ มาหัก ส่วนเอว กับส่วนคอครับจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ
เสียงเด้อ
ครับ อันนี้ ส่วนคอครับ นี่ส่วนเอวครับ จะใช้ความยาวอยู่ที่6เซนนะครับ1 2 3 4กรอบนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ1ลูกจะใช้อยู่2อันนะครับ คอ เดียวครับ ไป จะมาทำส่วนหูครับ หู คือส่วนนี้ครับ จะใช้อยู่สี่ ด้านนะครับ ยาวอยู่8เซนนะครับ8เซนนะครับ จะได้ลักษณะนี้นะครับ ใช้อยู่4อันนะครับ ครับ ครับโครง ของโคม1ลูกจะประกอบ ด้วย วงรอบใน2วง วงรอบกลาง2วง วงรอบนอก2วง ส่วน คอกับเอว2อัน หู4อันนะครับ ถ้าประกอบกันก็จะเป็นลักษณะ นี้ครับ
ค่ะ อันนี้ก็คือส่วนประกอบที่เรายังไม่ได้ประกอบนะจ๊ะ ก็ประมาณนี้นะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูคลิปต่อไปในการประกอบนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่อังจะ ติ๊กเอาไว้ให้นะจ๊ะ